ศึก ระหว่างทักษิณ กับลุงป้อม นะฮะกำลังสนุกฮะจับตามองให้ดีฮะ หุ้นส่วนเชียร์ใครฮะคิดว่าทักษิณชนะ หรือว่าลุงป้อมชนะเกมนี้กำลังมี2ทางเลือกนะครับลุงป้อมชนะหรือทักษิณชนะ แต่สำหรับผมเชื่อและมั่นใจอย่างมากว่าลุงป้อมชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรกับทางลุงป้อมฮะ คราวนี้ทักษิณก็จัดหนักลุงป้อมอีกชุดหนึ่งเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง นายกสมาคมว่ายน้ำ ซึ่งลุงป้อมก็แพ้ลาบคาบเลยทีเดียว
ถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นแหละวุ่น แต่ไม่มีไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผม
ปะ
เกี่ยวกับรัฐบาล
บ้านในป่านี่คือลุงป้อมปะคะ
ไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่า มีใครบ้างอยู่ในป่าผมไม่รู้ จริงๆเนี่ย MOU 44เนี่ย คืออะไรรู้ไหม คือบันทึกข้อตกลงที่จะคุยกันในเรื่องที่ไม่ได้ตกลงกัน คือมันไม่ได้เป็นข้อตกลง เข้าใจไหม ที่มันไม่ต้องเข้าสภาไม่อะไรเพราะเป็นบันทึกข้อตกลงที่จะคุยกันในเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายไม่ตกลงกัน แล้วเราไม่ตกลงที่ไม่ตกลงกันอ่ะจะคุยในกรอบเนี้ย ว่ามันจะปรับตัว อย่างเข้าหากันได้อย่างไรอันนั้นคือแนวเป็นแนวข้อตกบันทึกข้อตกลงเนี่ยคือแนวที่จะคุยกัน ไม่ได้เป็นการตกลงอะไรกันเลยเป็นแนวที่จะคุยกัน
แต่เขาบอก
นะฮะซึ่งมันมีกฎหมายรองรับอยู่กฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ตอนสมัยที่เขา กัมพูชาเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส มันมีสนธิสัญญามีข้อกฎหมายระหว่างประเทศหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเลย ไม่มีอะไรเลย
การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยนะครับจะเลือกกันทุก4ปีก็ประจำปี 2567 ถึง 2571 อีก 4 ปีต่อไปเนี้ย ก็มีคนสมัคร2คนนะครับ ในการเลือกตั้งก็มีการประชุมกันโดยมีพลเอกสิริชัยดิษฐกุลนะครับเป็นอุปนายกแล้วก็เป็น ประธานในที่ประชุมในการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาทางน้ำคนใหม่เพราะว่า บิ๊กป้อมคือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นมา2สมัยแล้วก็จะลงสมัครด้วยนะครับเป็นสมัยที่3ก็ ท่านหมดวาระตั้งแต่วันที่7พฤศจิกายนตามข้อบังคับต้องเลือกตั้งภายใน15วันนะครับแล้วก็เลือกตั้งแล้วก็คราวนี้มีพลโทบุญชัยเกษตรการนะครับ แล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเจ้าเก่าแชมป์2สมัยเนี่ย มาสมัครรับเลือกตั้ง นะว่าปรากฏว่ามีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย271นะฮะเสียงก็มา ลงคะแนนกัน ปรากฏว่า พลโทบุญชัยเกษตรการครับ ได้อันดับหนึ่งครับชนะเลยนะครับ231เสียง โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะแชมป์เก่า2สมัยเนี่ยได้เพียงแค่22เสียงไม่ออกเสียงสัก8 walk out ไป10นะครับ เพราะฉะนั้น
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและคณะหน้าออกในสายการบินส่วนตัวครับที่ M7 ดอนเมืองเป็นเครื่องบินเอกชน VPCKB ขึ้นที่ M7 ครับอีกอันหนึ่ง N519CP ครับเป็นเครื่องบินเอกชนครับผมถามว่า1ใน2ลำเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องบินเจ้าสัวหรือเปล่าจะให้ประธานสภาเนี่ยโดยว่ากรรมการจะได้ทำตรวจดูนะครับเพราะผมยื่นปปชไปแล้วยื่นกกตไปแล้วแล้วจะไปยื่นเพิ่มอีกทั้งปปชกกตและคณะกรรมการจริยธรรมวันนี้มายื่นให้แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยผมตรวจสอบนะครับจากผู้หวังดีพบว่าเครื่องบินส่วนตัวที่บินไปต่างประเทศต่อ1ครั้งหลายล้านบาทแล้วคิดสิครับไป8ครั้งไปกลับมันกี่ล้านล่ะใช้เงินส่วนไหนของหน่วยราชการถามว่าใช้เงินส่วนไหนอันที่สองถ้าใช้เงินส่วนตัวมีรายละเอียดไหมก็ชี้แจงด้วยนะครับว่าเอาบัญชีทรัพย์สินส่วนไหนเดี๋ยวจะได้ตรวจกันต่ออันที่สามถ้าเป็นเครื่องบินที่ผมทราบว่าเป็นเครื่องส่วนตัวน่าจะเป็นเครื่องเอกชนเนี่ยและน่าจะเป็นเครื่องเจ้าสัวใช่หรือไม่ก็ตอบด้วยถ้ามีน่าจะมีสปอนเซอร์เนี่ยถ้ารับทรัพย์เกิน 3,000 ก็ผิดกฎหมายปปชอีกเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยน่าจะเดินทางโดยเครื่องบินส่วนตัวน่าจะรับทรัพย์เกิน 3,000 หรือไม่ผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ตรวจ
มาร่วมจนจบเลยปะคะ
จนจบสิ
แสดงว่าเจอคุณทักษิณ
ก็ทำบุญก็อยู่ทำบุญตั้งแต่ต้นจนจบ ครับ
แบบ คนก็เห็น
ลุงป้อมได้ฝากอะไรมา
ลุงป้อมฝากอะไรมาบอกคุณทักษิณหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ฝากก็จริงๆแล้วลุงป้อมก็ระลึกถึงท่านทักษิณอยู่ตลอด
จริงเหรอครับ
ครับ
ใช่ว่าเราระลึกถึงใช่ไหมครับ
ก็ เป็นคนที่เคยรู้จักกันแล้วก็มีเยื่อใยอันดีต่อกัน
อ๋อ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่เป็นไร
แม้คนละแบบอยู่คนละฝ่ายอะไรเงี้ย
อยู่คนละพรรคก็เราก็ยังรักกันได้ นะครับก็ตอนนี้ก็ต้องช่วยกัน จับมือกันแล้วก็พัฒนาบ้านเมือง นะครับแล้วก็ช่วยกันเรื่องปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน ครับ
การแข่งขันกีฬาว่ายน้ำนะครับของสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยกลับกลายเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองเพื่อปรากฏว่า พลโทบุญชัยนะเกษตรการ นะครับแข่งขันกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะหมายเลข2ปรากฏว่ามีการโหวต นะว่าใครควรจะเป็นนายกสมาคมกีฬาปรากฏว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้เพียง22คะแนน นะ พลเอกบุญชัย ได้231คะแนน นะซึ่งพลเอกบุญชัยผมก็ไม่เคยรู้จักเลยนะ จู่ๆก็มีชื่อ สามารถชนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก่อนหน้านั้นนะเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยนะ ช่วงเวลาการทักษิณเนี่ยแสดงตัวเดินทางไปหาเสียงที่จังหวัดอุดรธานี ไปทำการทอดกฐินที่จังหวัดอุดรธานี แล้วก็มีโฆษก นะ ของ พรรคพลังประชารัฐเดินทางไปร่วม กฐินด้วยนะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน นะฮะบอกว่าพลเอกประวิตรยังคงรำลึกถึงทักษิณชินวัตรอยู่เสมอ ก็ศึกระหว่าง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ทักษิณชินวัตร นะครับคงเป็นศึกใหญ่การแตกหักที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะฮะก็ลากกลุ่มธรรมนัสพรหมเผ่าไปร่วมกับ พรรคเพื่อไทย นะครับธรรมนัสพรหมเผ่านะก็เดินทางไปร่วมกฐินกับทักษิณด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็สมาคมชาวเหนือ ธรรมนัสก็ไปด้วยนะฮะก็ไปให้ อาหารให้กับสมาคมชาวเหนือเป็นเจ้ามือในการจัดการนะฮะในงานสมาคมชาวเหนือทั้งหมดกฐินที่อุดรธานีธรรมนัสก็ประกบทักษิณไปด้วยแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน นะบอกว่าคนในพลังประชารัฐเกือบทั้งหมด จะหัน มาอยู่กับ ทางธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นที่แน่นอนแล้ว นะครับในขณะที่ทักษิณชินวัตรไม่ได้พูดถึงพลเอกประวิตรก่อนหน้านั้นนะก็เล่นงานบ้านป่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับบ้านป่าโดยเฉพาะ นะสื่อมวลชนได้มีการวิเคราะห์ว่าสาเหตุหลักๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของเกาะกูดนะ เพราะพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาเล่นงานเรื่องเกาะกูด ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของพรรคพลังประชารัฐ โอ้โห ตีโพยตีพาย นะฮะว่าเรื่องของเกาะกูดเนี่ยเป็นฝีมือของพรรคพลังประชารัฐเป็นฝีมือของฝ่ายพยายามพันธ์ จริงเหรอ <laughs> จริงเหรอ นะคิดใหม่นะ ฮะลุงป้อมก็เสียตังค์ไปเยอะนะแต่ผมว่าไม่ใช่อ่ะ <laughs> เป็นคนอื่นทำมากกว่า นะครับก็พลังประชารัฐรู้สึกจะมาทีหลังนะไม่ใช่มาก่อนมาทีหลัง นะครับแต่ก็ดีกว่าไม่มานะครับอย่างไรก็ตาม นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น นักวิเคราะห์สื่อมวลชน นะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัย ที่เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี นะทักษิณก็จัดหนัก กล่าวหาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะว่าไม่พอใจผมอย่างนั้นอย่างนี้เคยมาขอผม ไปเป็นปปช.แต่ผมไม่ให้ก็เลยเป็นที่มาของการโกรธแค้นผม นะฮะ ซึ่งรอบนี้เนี่ย ทักษิณนอกจากไม่ให้ตำแหน่งพลเอกประวิตร นะครับในพรรคพลังประชารัฐยังดึงสสของพลเอกประวิตรออกจากพรรคพลังประชารัฐทั้งหมด นะครับตอนนี้ ตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งในสมาคมกีฬา โอลิมปิกแห่งชาติ นะแล้วก็สมาคมต่างๆซึ่งตามเงื่อนไขต้องการจะเป็นประธาน กีฬาโอลิมปิกเนี่ย จะต้องเป็นตำแหน่งสมาคมทุกๆสมาคมปรากฏว่าตอนนี้พลเอกประวิตร พลาดไปหนึ่งแล้ว เกมนี้เป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆนะ กีฬาได้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง นะครับก็มีคนของพรรคเพื่อไทยแหละไปรับงาน นะจากสมาคมกีฬา นะเข้ามาจัดการในสมาคมกีฬาต่างๆเคลียร์พลเอกประวิตรไม่ให้มีตำแหน่งแม้แต่ตำแหน่งเดียว นะครับแล้วก็สสก็ดึงมาทั้งหมด นะครับในขณะที่พลเอกประวิตรก็จัดหนักทักษิณเหมือนกันนะ ส่งเรืองไกรส่งสนธิยาน นะฮะร้องเรียนแล้วก็ส่งกลุ่มอื่นๆไปร้องเรียนทักษิณชินวัตรร้องเรียนอุ้งอิง นะครับในขณะที่ เสด็จพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ก็ไปโผล่ที่ไหนฮะไปโผล่งานของทักษิณซึ่งเป็นคนไปร้องพลเอกประวิตรเหมือนกัน นะฮะไปโผล่ที่จังหวัดอุดรธานีไปเดินตามทักษิณต้อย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 เลยนะก็คงเห็นได้ชัดเจนขึ้นศึก ระหว่างทักษิณ กับลุงป้อม นะฮะกำลังสนุกฮะจับตามองให้ดีฮะ หุ้นส่วนเชียร์ใครฮะคิดว่าทักษิณชนะ หรือว่าลุงป้อมชนะเกมนี้กำลังมี2ทางเลือกนะครับลุงป้อมชนะหรือทักษิณชนะ แต่สำหรับผมเชื่อและมั่นใจอย่างมากว่าลุงป้อมชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน
บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติ ความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิต พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล
เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป
คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน
ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน
บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิต พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน บอกโลกไปเรื่องลือไกล ไทยคือไทย